สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับผม วันนี้ผมมีนัดกับช่อง Top of the Day นะครับ ผมจะไปนครนายกนะ ด้วย Yamaha Aerox ไปกับช่อง Top of the Day ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนรัชดา แถวแถวพระรามเก้านะ ก็ไอเด็กคนนี้นี่มันขี่ชิคครับทุกคนใช่ผมเอา X-Max มาก็กระไรอยู่ เดี๋ยวสงสารมัน กลัวมันตามไม่ทัน ไม่ได้อะไรหรอกแน่วันนี้ผมก็เลยต้องเอา Yamaha Aerox อีแก่ของผมไป ผมก็มีการกังวลนิดหน่อยเหมือนกันนะ ว่าจะไปรอดไม่รอด เดี๋ยวต้องไปดูกันครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ายางโคตรลื่นเลย ตอนนี้ขี่ออกมาเนี่ย วันนี้ก็อาหารป่าครับทุกคน ยอดแก้วนะ แถวแถวแก่งคอยครับ แถบแถบนครนายกจะถึงสระบุรีแล้ว ก็ร้านอาหารป่านี่เห็นว่าดังด้วยครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยชอบกินอาหารอยู่เลยครับ ชอบทานของแบบ ที่มันแปลกๆนะ เป็นสายกินนะเอาง่ายๆสายกิน คือต้องบอกว่าช่องผมเนี่ยอาจจะมีหลายแนวหน่อยนะ ก็จะพากินด้วยพาเที่ยวด้วย รีวิวบิ๊กไบค์ขี่รถบิ๊กไบค์ด้วยนะ ก็มีหลายแนว ก็หลังจากที่เอา Aerox ไปติดกล่องมาก็อยากจะออก Trip บ้างครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น Trip แรกของ Yamaha Aerox ของผมเลยนะ รอดไม่รอดเปล่าไม่รู้ ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าขี่มาเมื่อกี้รู้สึกว่ายางมันลื่นนิดนึงนะนิดนึงนะ น้ำมันก็ใกล้จะหมดละ รถผมนี่กิน V-Power ด้วยครับทุกคน ไม่รู้จะจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่นะ Trip นี้คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อะเด็กมันชวนว่ะทุกคน ก็ไปกับมันหน่อย สงสารมัน ให้มันไปคนเดียวก็กระไรอยู่สงสาร เดี๋ยวมันไม่มีคนคุยด้วยครับทุกคน ตอนนี้ เก้าโมงกว่าแล้ว ยังไม่มา ผมก็นั่งตากแดด อยู่ตรงริมฟุตบาทข้างถนน
A few moments later.
มาแล้ว รอรอเกือบชั่วโมง โอ้โห นัดนัดเก้าโมงไหมเหรอ
เฮ้ยเก้าโมงครึ่ง
อะไรวะนัดเก้าโมง โอ้โห
ใช่ใช่เขาลืมกระเป๋าตังค์แล้วผมต้องไปเอาตังค์กระเป๋าตังค์ให้เขาอีกนะ
เออเออได้ได้ ผมลืมเป๋าตังค์เขาไปเอาเป๋าตังค์ให้ผมครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมงครึ่งแล้ว กว่ามันจะมาโอ้โห ข้าวปลาอาหารข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลยกาแฟก็ยังไม่ได้กิน
โอ้โห
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
โอ้ ร้านนี้ นี่มาจอดกับฮาร์เลย์เลยครับ โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ ถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห เออแต่ว่าก็ คนเยอะอยู่นะ เยอะแบบกำลังดีไม่เยอะมาก แต่คิดว่าถ้าช้าอีกหน่อยน่าจะเยอะกว่านี้แหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงที่ร้าน อาหารป่าไก่ดำอินดี้ครับทุกคนเดินทางมาเกือบสองชั่วโมงนะอย่างเฟี้ยวอ่ะอินดี้จัด ร้านว่าร้านอินดี้แล้วนะแต่ผมอินดี้กว่าขับรถมากินข้าวไกลเหลือเกินวันนี้โอ้โห โคตรว่างเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่ขับ Aerox มาด้วยนะ <laughs> อย่างเท่ ก็กำลังจะสั่งเมนูอาหารละ สั่งอะไร สั่งอะไรไปยังครับ
ก็ตอนนี้ก็ดูดูนะโหเมนูเขา มีแบบอย่างเงี้ยอย่างกบอย่างเงี้ย
อืม
แกะก็มีครับผมเก้งโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับเก้ง
อืมก็ที่นี่นี่จะต้องบริการตัวเองด้วยนะครับทุกคนเขาจะมีกระติกน้ำแข็งให้แล้วก็มีแก้วให้เท <laughs> เด็กเทเด็ก
เด็กชง
เด็กชง เมื่อกี้สั่งก็พวกมีเก้งทอดนะแล้วก็มีอะไรอีกนะ
อืมกบทอด
กบทอด
ปลาไหลผัดเผ็ด
อ่า
แล้วก็แกงป่าอะไรนะแกงป่าไก่ดำ
เอาแกงป่าไก่ดำนะ
แกงป่าไก่ดำ
โอ้โห เก้งมาแล้วครับทุกคน ผัดเผ็ดเก้งเก้งผัดเผ็ดเออ อะไรก็ได้ แล้วก็ข้าว โอ้ข้าวเขาใส่มาเป็นขันแบบนี้นะ โอ้มาแล้วอันนี้ปลาไหลครับ สุดยอด ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดเก้ง โอ้โหสมใจอยากแล้วตอนนี้ พริกเม็ดเม็ด เครื่องเทศแน่นๆแกงป่าไก่ดำมาแล้ว เครื่องเทศเน้นๆ สมุนไพรไทยร้อนๆ อากาศตอนนี้ประมาณสามสิบองศา
สู้กันให้ตายไปเลย
เจออันนี้เข้าไปอีกที เป๊ปซี่จะอยู่หรือเปล่า อันนี้กบ ทอดกระเทียมกบทอดกระเทียม อ๋อนี่อาหารทุกอย่างในจานอย่างละทุกอย่างนี่หนึ่งร้อยบาทนะทุกคน จานใหญ่มากนะครับดูมือ ดูดิ กินยังไงให้หมด สั่งมาสี่อย่างเดี๋ยวมาเริ่มจาก เก้งผัดเผ็ดผัดเผ็ดเก้ง โอ้โห สมุนไพร อือหือ มันแบบ สุดยอดอ่ะ มันมีความแบบ เผ็ด ร้อน เครื่องพริกแกงสมุนไพร ถัดมาก็ เป็น อันนี้กบ กบทอดกระเทียม ต้องมือแล้ว น้ำจิ้ม รสเด็ด โอ้ กบเนื้อแบบ กบเนื้อนุ่มมากอ่ะ อันนี้แหละ ที่ผมมาไกลเพื่อสิ่งนี้เลย ปลาไหลผัดเผ็ด ต้องอย่างนี้ เฮ้ยปลาไหลแบบ ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ เครื่องเทศมันมันถึงครับทุกคน อร่อยมาก แกงป่า แกงป่าไก่ดำ เนื้อนุ่มไม่เหนียว ลาบ ลาบไก่งวง ไม่รู้ว่าได้สั่งหรือเปล่านะแต่ว่าไปไงมาไงไม่รู้แต่ก็กิน ลุย เริ่มแล้ว สมุนไพรเริ่มแบบ เริ่มทำงานเริ่มร้อนภายในออกมาแล้ว ใบบัวบก โคตรเข้ากัน กินอาหารร้อนๆแบบ พวกแกงป่าสมุนไพรเยอะๆอย่างเงี้ย มันต้องมีผัก มา ทานด้วย มันถึงจะเข้ากัน มันช่วยตัดรสชาติกันครับทุกคน น่าจะไม่หมดนะเดี๋ยวห่อกลับบ้านเยอะเอิ้น ดูดิแล้วก็อาหารนี่ จานละร้อยหมดเลยนะ โอ้โห <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับ ขอตัว ห่ออาหารแล้วก็ขี่รถกลับบ้านกัน ขี่มาเกือบสองชั่วโมงขี่กลับอีกก็ ขากลับน่าจะต้องพักบ้างแหละขามาไม่ได้พักเลย ขากลับขอพักรถหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหน รอชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ